สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Armrocco นะฮะ โอเค วันนี้ผมจะพามาทำน้ำแข็งใสแท่งนั่นเองนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีน้ำนะครับ น้ำเฮลยูบอยหรือว่าเป็นน้ำสีอะไรต่างๆนะครับโอ้ยเฮียติดอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร ขอคำหยาบครับ ขออภัยคำหยาบ นี่ น้ำแดงนะครับ น้ำเขียว น้ำน้ำเงินนั่นเอง โอเค อันนี้ก็มีเครื่องทำน้ำแข็งใสนะครับ หรือว่าใครแบบทำแบบโบราณก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะครับ ก็แบบเหมือนทำน้ำแข็งใสนั่นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะทำเป็นแท่งนะครับ แบบเป็นแท่งแบบไหนแบบเราเอาใส่ไม้นั่นเองแบบนี้ใส่ตะเกียบเนี่ย เป็นไม้เหมือนไอติมนะครับ โอเค อาจจะรกนิดนึงนะครับมา อ่า ได้ฝอยแล้ว ยังไม่พอนะครับ เอาใส่ไปเยอะๆ นี่ก็จะได้เป็นเหมือนเกล็ดหิมะเลยนะครับ เนี่ย น้ำแข็งใสนั่นเอง โอเค ขั้นตอนแรกก็นี่เอาแก้วพลาสติกมานะครับอ่อนๆก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ เหมือนทำน้ำแข็งใสนะครับ แต่ว่า เราจะทำแบบ อัดแน่นนะครับ เป็นแท่งนะครับ นี่ นี่ อัดแน่นๆเลยนะครับ เนี่ย อัดแน่นเสร็จนะครับ ใส่ไม้นะครับ นี่ตะเกียบนั่นเอง แต่ผมเรียกไม้อะทำไมอะพอใจอะครับ มือนิดนึงนะครับ อาจจะเค็มๆเค็มเพราะมือนี่แหละ <laughs> อะไรนี่เป็นไง ที่เหลือก็ใส่สี เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งก่อนดีกว่า จะให้เด็กชิมนะครับ เป็นแท่งนี่แหละ ผมว่าน่าจะ โอเคนะครับสำหรับ มันดูแบบเหมือนไอติมนะครับ แต่ว่ามันเป็นไอติมที่เราแบบแต่งรสขึ้นมาได้นั่นเอง เต็มมือเลยหนาวใช่ไหม อัดแน่นๆครับอัดแน่นๆใส่แก้วเห็นไหมเห็นไหม ครับแล้วก็ ไปนิดนึง ต้องใส่ลึกมากเอา โอเคแล้วก็ออกมานะครับ นี่ ต่อไปจะเป็นการ ใส่น้ำน้ำหวานครับ น้ำหวานสีแดง นี่ก็จะเป็นแดงก่อน หมุนหมุนนะครับ หมุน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  อ่าอันต่อไปก็จะเป็น สีเขียว เอา <laughs> สีเขียวนะครับ สีเขียวครึ่งหนึ่ง นี่ นี่เป็นไงครับ โอ้โหราดด้วยนมนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวไปให้เด็กกัน นี่เป็นไง น่ากินนะครับ น่ากิน โอ้โห ตากล้องแบบแลบลิ้นเลย ต่อไปเป็นสีฟ้า ฟ้าเขียวดีกว่า กลายเป็นเหลือง แฮ่ใช่ไหมวะ เงินนี่ว่ะ นี่นะครับ ก็ ผสมนิดนึง
แดง
เขียวเขียว นี่เป็นไง ไอติมแท่งนะครับ โอ้โห ราดนมนิดนึง นี่ครับทำไม่ทำขายก็ได้นะครับเนี่ย นี่เลย เสร็จแล้วครับ เนี่ย ยกขึ้นมาได้ด้วยหมุนนี่ก็กินแบบ ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปให้เด็กกันดีกว่าโอเค โอเคเดี๋ยวเรามาให้เด็กนะครับนี่อ้าวพี่ให้กิน ถือถือกินดูดดูดดูดอันนี้ครับให้น้อง โอ้ ดูคนโต <laughs> อร่อยไหมครับอร่อยไหมจูนอร่อยไหม อร่อยไหม โอเค <laughs> ก็แบบ อร่อยแบบหวานเย็นไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห ยังไงก็ยังกินกันอยู่เลยนะครับ
ดูยังเมามัน
โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอาไปลองทำกินที่บ้านได้นะครับโอเค subscribe ด้วยนะครับติดตามเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆลงแน่นอน ว้าเป็นไงล่ะอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมคะ อะไร